สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ กรณีภรรยาของนายโกศล ผู้สูญหาย ได้ยินเสียงปืนจากบ้านหลังหนึ่ง หลังจากที่สามีไปดื่มเหล้าที่บ้านหลังดังกล่าว จึงไปตามถึงบ้าน แต่เจ้าของบ้านยังไม่ยอมออกมา สุดท้ายบอกว่า ไม่ทราบว่าสามีไปไหน เพราะขณะนั้นกำลังนอนหลับ แต่ภรรยาผู้สูญหาย สังเกตเห็นมีรอยเลือดเป็นทาง มีร่องรอยการล้างเลือดตามพื้นถนน มีรอยเลือดติดบนใบหญ้า แต่ไม่พบตัวสามี ซึ่งในวันดังกล่าว สามีได้สวมสร้อยคอทองคำและเลสข้อมือหนัก10 บาทออกไปด้วย ต่อมาตำรวจออกหมายจับ 8 รายแล้วนั้น วันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ล่าสุดได้รับรายงานจากชุดสืบสวน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีการตรวจยึดรถ ที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุ และเกี่ยวข้องในคดีอุ้มฆ่า รวมทั้งสิ้น 4 คัน ประกอบด้วย รถเก๋งฮอนด้าสีดำ ทะเบียน 9 สศลา 9494 กรุงเทพมหานคร มีนายสุรัตน์ เสวตศิลป์ อายุ 43 ปี ในฐานะสั่งการและมือยิง เป็นผู้ครอบครองรถ หลังจากเจ้าตัวหลบหนี ตำรวจได้มีการตรวจยึดรถ เพื่อทำการตรวจสอบ พบว่ารถคันดังกล่าว บริเวณภายในรถ มีทะเบียนเพื่อใช้สำหรับสับเปลี่ยนมากกว่า 2 ชุด เบื้องต้นจากการตรวจสอบทะเบียนที่ติดอยู่ไม่ตรงกับรถ รถกระบะวีโก้สีดำ 2 ประตู ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ลักษณะพับยับ เสียหายบริเวณฝั่งซ้าย มีรอยบริเวณล้อหลัง และกระจกมองข้างซ้ายหลุดเสียหาย มีนายจิรายุทธหรือโจ้ เสวตศิลป์อายุ 24 ปี เป็นผู้ใช้รถ โดยมีการหยิบยืมมาจากเพื่อนสนิทในพื้นที่บ้านดอน รถกระบะอีซูซุสีขาว ทะเบียนพ.พึ่งต่อเต่า 1549 สุราษฎร์ธานี ด้านหลังดัดแปลงเป็นตู้ทึบ มีนายสุรชัย หรือตาชัยคงสุข อายุ 39 ปี เป็นผู้ครอบครอง ตำรวจตรวจสอบพบว่ารถคันดังกล่าว เป็นรถที่ใช้สำหรับขนส่งอุปกรณ์ อุ้มฆ่า และขนส่งคนจากบ้านที่เกิดเหตุเข้าออกท่าเรือ รถฟอร์จูเนอร์สีดำ ทะเบียนกไก่ลอลิง 2956 สุราษฎร์ธานี ลักษณะสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยของความเสียหาย มีนายทิวากรหรือบี เรื่องสุนทร อายุ 33 ปี เป็นผู้ใช้รถ และเป็นเจ้าของรถคันดังกล่าว ตำรวจสามารถตรวจยึดได้ที่เกาะพะงัน เจ้าตัวไหวตัวทัน หลบหนีได้ ในขณะบุกเข้าจับกุม รายงานเพิ่มเติมจากชุดสืบสวน ตำรวจภูธรสุราษฎร์ธานี ช่วงที่มีการตรวจค้นพื้นที่ บริเวณบ่อทรายของนายสุรัตน์ ระหว่างวันที่ 4-8 พฤษภาคม 2564 พบจอบสองด้าม ถูกทิ้ง และซุกซ่อนเอาไว้ อยู่ไม่ไกลจากจุดฝังศพ บริเวณบ่อทราย คาดการว่าหลังจากมีการขุดนำร่างของเสี่ยโกศลขึ้นมา เพื่อนำไปลงเรือทิ้งทะเล เก็บรวบรวมอุปกรณ์ออกไปจากพื้นที่ไม่หมด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตรวจหา DNA และรอยนิ้วมือแล้ว เชื่อมโยงกับการก่อเหตุ มีการตรวจยึดเพื่อใช้เป็นหลักฐานในคดี ส่วนที่นายนัทพยานที่ถูกควบคุมตัวในการสอบปากคำก่อนหน้านี้ ให้การว่าจอบที่ใช้ก่อเหตุมีจำนวน3ด้าม แต่ได้มีการขนขึ้นเรือเพื่อนำไปโยนทิ้งทะเล พร้อมกับร่างเสี่ยโกศลแล้วนั้น เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมด เชื่อว่าอาจมีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องจะออกหมายจับเพิ่มเติม ชาวบ้านพาเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบจอบ ให้ข้อมูลว่า ตนเองเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ เข้าไปเพื่อจะลงไปหาปลาที่คลองภูมิเรียง เดินลัดเลาะเขตป่าหลัง บ่อทรายฝังศพ พบจอบถูกทิ้งเอาไว้ใต้ต้นไม้ มีใบไม้ทับถมอยู่ห่างกัน ไม่ไกลประมาณ3 เมตร จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาทำการตรวจสอบ ส่วนตัวในฐานะชาวบ้านในพื้นที่ ยืนยันว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่จะไม่ทิ้งอุปกรณ์ส่วนตัวเอาไว้ เช่นจอบ เบ็ด อวน ในเมื่อมีการนำอุปกรณ์ติดตัวมาหาปลา ก็จะนำกลับไปบ้านด้วยทุกครั้ง ที่สำคัญ ชาวบ้านไม่มีความจำเป็นที่จะพกจอบเข้ามาในพื้นที่ เพราะไม่สามารถนำมาขุดหาของป่า หรือหาหอยได้ เพราะคลองเชื่อมทะเล จึงต้องใช้อวนหรือเบ็ดในการจับปลาเท่านั้น เมื่อเวลา 16 นาฬิกา พลตำรวจตรีสาธิต พลพินิจ ผู้บัญชาการภาคจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงพื้นที่อำเภอไชยา ร่วมประชุม ติดตามความคืบหน้าคดี อุ้มฆ่าเสี่ยโกศล มีคณะทำงานจากชุดจังหวัด และสถานีตำรวจภูธรไชยา ร่วมประชุม สรุปความคืบหน้าของคดี โดยใช้เวลา1 ชั่วโมง หลังการประชุมเปิดเผยว่า ในวันนี้ตนเดินทางมาติดตามความคืบหน้าทางคดี ส่วนที่1การสอบสวน ตำรวจได้สอบปากคำพยานไปถึง50กว่าปาก ส่วนที่2การติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ ตำรวจได้แบ่งชุดตำรวจ กระจายออกเป็นหลายหน่วย ส่วนที่3การรักษาความสงบในพื้นที่ เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับหลายบุคคล ส่วนที่4เจ้าหน้าที่จะต้องรอผลพิสูจน์วัตถุพยาน พยานหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ เทคนิคเพิ่มเติม สำนวนคดีคืบหน้าไปถึง 70-80% แล้ว ส่วนจอบที่ผู้ต้องหาใช้ในการก่อเหตุนั้น ตำรวจต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ก่อนว่า จอบอันไหนมีความเกี่ยวข้องบ้าง ตอนนี้มีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน ที่คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีค่อนข้างเยอะ รวมวัตถุพยานทั้งหมดกว่า100 ชิ้นที่อยู่ในระหว่างตรวจสอบ ส่วนกรณีรถผู้ต้องหาใช้ในการก่อเหตุนั้น ยังไม่มีการขยายผลต่อในเรื่องนี้ แต่ก็ยังไม่ได้สิ้นสุดการค้นหายานพาหนะที่เกี่ยวข้อง รวมถึงยานพาหนะที่คนร้ายใช้หลบหนี เร่งดำเนินการติดตามอย่างต่อเนื่อง